สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube หญิงเฟร็นช์ค่ะ วันนี้จะนำเสนอหมูค่ะ พอดีว่าเมื่อสักประมาณ สาม วันที่แล้วมั้ง สาม วันที่แล้วไปซื้อหมูมา น่าจะ สาม วันที่แล้วแหละไปซื้อหมูมาเนาะ โอ้ยง่วงนอน อุ้ยง่วงนอน ไปซื้อหมูมาแล้วยังไม่มีเวลาทำ วันนี้มีเวลาก็เลยจะเอามาทำ หมูนี้ราคาถูกสุดเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการณ์ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ หมูนี้ราคาถูกสุดเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการเลยนะคะ เนี่ยเราไปซื้อมาจากอังเตมาเช อังเตมาเช เราไปซื้อมา อ๋อ กิโลหนึ่งสองยูโรเก้าเก้า ก็ตีไปสามยูโรเนาะ ก็ตีไปว่าตกกิโลละสามยูโรก็ตกประมาณกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกมากๆ ถูกสุดๆ ถูกเป็นประวัติศาสตร์ เป็นประวัติการค่ะ เพราะโดยปกติเนี่ย หมูนี้ หมูนี้เป็นหมูเนื้อสามชั้น เป็นหมูเนื้อสามชั้น แล้วก็มีกระดูกติดมาด้วย เนี่ยค่ะ กระดูกเห็นไหม เป็นหมูสามชั้น เนี่ยเห็นไหมคะ หมูสามชั้น แล้วก็มีกระดูกติดมาด้วย โดยปกติแล้วหมูนี้ราคาไม่ต่ำกว่าสิบยูโรนะคะ แต่ตอนนี้โชคดีเราได้มาแบบ ถูกแล้วแพ็คนี้ทั้งแพ็คซื้อมาเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ น้ำหนักอยู่ที่ หกกิโล หกโลครึ่ง น้ำหนักอยู่ที่หกโลครึ่งราคาก็เนี่ยค่ะ สิบเก้ายูโร ก็ตีไปว่ายี่สิบยูโร เป็นเงินเท่าไหร่คะ คูณไป คูณสี่สิบบาทไปค่ะ มันเป็น หมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวจะปรับกล้องให้ เราไม่ได้ตัดต่อวิดีโอ เราก็เลยใช้ระบบปรับกล้องเอา จะกรีดให้ดู ขอใส่ถุงมือหน่อย ใส่ถุงมือหน่อยนะ เรามาดูกันว่าแพ็คนี้ โอ้ยหกโลครึ่งอ่ะหนักมากอ่ะ ว้ายได้ส่วนหน้าท้องมา นี่มีราวนม <laughs> ได้ส่วนหน้าท้องมาเป็นราวนมดีใจมากเลย อุ้ยเพราะว่าส่วนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรหมูสามชั้นที่ว่ามีมีติดจุกนมมาด้วยเนี่ยมันดีมากเลยเนี่ยเห็นไหมคะจุกนมน่ะเห็นป่ะ น่ะ <laughs> เอ้ยยังมีหัวนมอยู่เลยนั่นน่ะนั่นน่ะหัวนมหมูนั่นน่ะเห็นป่ะหัวนมหมูนั่นน่ะ นั่นน่ะ หัวนมหมูตั้งแต่เลย เนี่ย โชคดีมากที่ได้ส่วนนี้มาค่ะจะมาทำหมูกรอบนะคะอือแซ่บสุดๆหมูกรอบเนี่ยค่ะ แล้วก็โชคดีที่ซื้อมาได้ในราคาถูกสุดๆๆๆๆเลยนั่นก็คือ สามยูโรต่อกิโลเนี่ยเห็นไหมคะ หมูสามชั้น แล้วก็ได้ในส่วนของกระดูกมาด้วย เดี๋ยวเราต้องเลาะกระดูกออก นะคะหมูสามชั้นเห็นระดับชั้นเขาไหมคะเนี่ย เนี่ย ถูกถูกมากๆซื้อมาได้ถูกมากๆโชคดี โอ้ย ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ส่วนไหนมาได้ส่วนราวนมมา โอเคละ แผงใหญ่เนาะเนี่ยแผงใหญ่เนาะ เนี่ยเห็นไหมแผงใหญ่ เนี่ย แผงใหญ่มากๆอืม อืม ใส่ถุงมือก่อน เดี๋ยวจับกล้องเดี๋ยวจับหมูต้องใส่ถุงมือไม่งั้นเดี๋ยวโทรศัพท์มีกลิ่นหมูเปื้อนหมู โอ้ละโอ้ยหนัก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  หนัก เป็นอะไรที่ถูกมากๆค่ะ เพราะโดยปกติราคาหมูสามชั้นที่นี่จะแพงมากนะ ถามว่าทำไมราคาหมูสามชั้นที่นี่จะแพง เพราะว่าหมูสามชั้นส่วนใหญ่เขาเอาไปทำเบคอนไงคะ ซึ่งมันจะแพง โชคดี เดี๋ยววันนี้จะทำหมูกรอบ แล้วก็จะทำแกงเขียวหวานมะเขือเปาะใส่หมู ทำสอง อ๋อ ทำสามออเดอร์ แกงเขียวหวานมะเขือเปาะใส่หมู แล้วก็ผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้น แล้วก็ที่เหลือทำหมูกรอบ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้แค่จะมาโชว์หมูซึ่งไม่บ่อยเลยนะคะ ไม่บ่อยเลยที่เราจะเจอหมูแบบนี้อ่ะ ปกตินะ กิโลหนึ่งสิบยูโร เก้ายูโร เก้ายูโรนี่ลดแล้วนะ บางครั้งอ่ะ โอ้โห นี่โชคดีมาก โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนที่ดูช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ